มากันที่สนามลีโอสเตเดียมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับขุนพล SCG Muangthong United และก็กองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับแต่การมาที่สนามลีโอสเตเดียมในครั้งนี้เป็นฟุตบอลถ้วยมูลนิธิไทยคม FA ครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ก็ BG บางกอกกลาสนั้นจับฉลากได้มาเป็นเจ้าบ้านนะครับพบเจอกันกับทีมกิเลนผยองในฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์ ถ้วยนี้ ถ้าเกิดใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับ ทั้งคู่เจอกันมาเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่สนามลีโอสเตเดียมนี่แหละครับซึ่งก็เป็นเจ้าบ้านนะครับอาศัยความ เคยชินของสนามหญ้าเทียมรวมไปถึงเสียงเชียร์กดดันทีมกิเลนผยองของเราเอาชนะไปได้2-1 วันนี้กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับก็ยังตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองแบบหนาตาก็ต้องขอขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราทุกคนด้วยณที่นี้นะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางมาที่คลอง3เนี่ยต้องใช้เงินค่าเดินทางเยอะพอสมควรรวมไปถึงค่ากินค่าใช้ต่างๆตั๋วการแข่งขันก็เรียกว่าคนละประมาณ 500-600-700 ได้เลยแหละครับ ใจไม่รักจริงไม่ตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราขนาดนี้อย่างแน่นอน ดาแกนทาราจิสนะครับ วันนี้ก็ได้ หอบเอาผู้เล่น อย่างคิมดองจินเอริกพาทาลู ที่หายจากการบาดเจ็บกลับมาเยือนลีโอสเตเดียมเป็นครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยล่ะครับ ก็เรียกว่ามีตัวผู้เล่นเพิ่มมากขึ้นจากการเจอกันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา กวินธรรมสัจจานันท์เองก็ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงทันทีนะครับเนื่องจากว่าพี่ตาลวิษณุศักดิ์แก้วเรืองนั้นยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่าพี่ตาลก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องๆในทีมด้วยเช่นกัน สารัชอยู่เย็นนะครับยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนบริเวณต้นคออยู่รวมไปถึงกล้ามเนื้อต้นขานะครับ แต่ว่าเนื่องจากผลงานที่ผ่านมาของสารัชนั้นโชว์ผลงานได้เข้าตาทางสตาฟโค้ชเจ้าตัวเลยต้องเป็นกำลังหลักของทีมในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้า อาการบาดเจ็บนั้นยังสามารถที่จะลงสนามได้ดราแกนเองก็จะผลักดันให้กับสารัชลงสนามมาช่วยประคองเป็นพึ่งงานในมิดฟิลด์ตรงกลางสนาม กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดที่มาถึงก่อนเวลาการแข่งขันช่วงเวลา 19 นาฬิกานะครับ ก็ ภาพที่เคยชินนะฮะ เมื่อเห็นกล้องของทีมเมืองทองทีวีของเราก็จะ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่อย่างที่เห็นนี่แหละครับโบกไม้โบกมือแสดงความมั่นใจถึงเกมในวันนี้ นี่ครับก็เลยทำให้เราได้สกู๊ปที่มีภาพ น่ารักน่ารักแบบนี้มาฝากทุกๆคนครับ เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเข้ามาในบรรยากาศของลีโอสเตเดียมด้านในกันดีกว่านะครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของขุนพลกิเลนผยอง ผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์แบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาปิยพลผานิชกุล 2 เซนเตอร์เป็นทศพลลาเทศและคิมดองจิน มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเป็นเอลิกพาจาลูดัสกรทองเหลาแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้ตัวรุกฝั่งขวานะครับเป็นมิลานบูบาโรฝั่งซ้ายขยับสารัตอยู่เย็นมายืนฝั่งซ้ายนะครับหน้าเป้าใช้วุฒิชัยทาทองครับ เคลตันซินวายังเป็นผู้เล่นสำรองอยู่นะครับเนื่องจากอย่างที่เรารู้กันว่าเขามีอาการบาดเจ็บกรามหักสองข้างเพราะฉะนั้นต้องถนอมร่างกายกันสักนิดหนึ่งเป็นกิเลนผยองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากทางฝั่งซ้ายมือไปขวามือทางจอโทรทัศน์ โอกาสลุ้นแรกเป็นของกระต่ายแก้วบางกอกกลาส FC นะครับพีรพงษ์ยิงไกลและบอลมันเด้งตกพื้น ยังดีที่กวินตามมาตะคุบไว้ได้แม่แล้วลูกยกของลาสลัสคาฮิบี้ครับไม่ตรงกรอบ ลูกสวนกลับของทีมกิเลนผยองครับยิงด้วยซ้ายเต็มๆจากวุฒิชัยทาทองแต่นฤทวีกุลยังปัดออกมาได้ และอีกครั้งหนึ่งของมาริโอยูรอฟสกี้จะให้มิลานบูบาโร่ครับแต่บอลเดินทางไปไม่ถึง สุริยาสิงห์มุ้ยเจอโจทย์หนักพอสมควรนะครับทางฝั่งซ้าย นี่ฮะลูกเปิดของ เอลิสโจสกี้นะครับเปิดมาให้ลาสลาสนะครับแม่บอลมันโดนไม่เต็มนะฮะและลูกสวนกับการทำชิ่งกันของทีมบางกอกกลาส FC ครับก็นำมาซึ่งประตูขึ้นนำของทีมเจ้าบ้านครับแม่แนวรับของทีมกิเลนผยองเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ นี่ครับลาสลัสทำชิ่ง กับสุภเสกแล้วก็ตามมายิงเสาแรก ผ่านมือกวินเข้าไป บางกอกกลาส FC ขึ้นนำ1-0ครับ รูปเกมก็ดีกว่าด้วย สารัตให้กับดัสกรกดด้วยขวา แต่ว่านาริทวีกุลยังยืนตำแหน่งได้ดี สารัต เลือกโยนไปเสา2ครับโอ้โหมันสูงเกินมิลานบูบาโร่ไปนิดหนึ่งครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับบางกอกกลาสครับลูกสวนกลับน่ากลัวเลยทีเดียวครับแล้วมีโอกาสได้ดวลเดี่ยวกับกวินนะครับโอ้โหโอคุโบะแต่ว่ามิลานบูบาโร่ครับมาจากทางด้านหลัง ขัดขวางการยิงของโกชิโอคุโบะฮะเนี่ยฮะ ผู้ตัดสินก็เป่าเป็นลูกฟาวล์แล้วก็เป็นลูกโทษที่จุดโทษของทีมบางกอกกลาส FC ครับแล้วก็เป็นโกชิครับที่ลุกขึ้นมายิงกวินพุ่งไปคนละทางครับเป็นบางกอกกลาสขึ้นนำ2-0ในช่วงนาทีที่41ครับ ช่วงท้ายเกมนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดพยายามโหมจะเอาคืนสักหนึ่งลูกก็ยังดี มาริโอยูรอฟสกี้ครับเปิดบอลแล้วบอลมันตกพื้นมาถึง ทศพลแล้วอีกครั้งหนึ่ง โมงซ้ำจากวุฒิชัยทาทองครับแม่ไปตกลงหลังตาข่าย จบครึ่งแรกครับเป็นเจ้าบ้านบางกอกกลาส FC ขึ้นนำ SCG เมืองทองยูไนเต็ด2-0ครับโอ้งานหนักเลยทีเดียวสำหรับ SCG ครับดาแกนต้องส่งเคลตันซินวาลงมาแล้วล่ะครับแต่ว่านี่ฮะความคุ้นเคยพื้นที่พื้นสนามของทีมบางกอกกลาส FC ก็ทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดลำบากครับมาริโอมีโอกาสได้โยนลูกตั้งเตะไปตกเสา2แล้วซ้ำอีกครั้งทศพลลาเทศโอ้โหชนคานแม่ แต่ว่ายังได้บุกต่อครับสุริยาสิงห์มุ้ยวางบอลมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นวุฒิชัยทาทองยิงเข้าไปตรงตาข่ายแต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ โอ้อดได้ประตูตามมา1-2ครับ สารัตลองส่องไกลด้วยซ้ายนริศต้อง ปัดออกหลังไป พยายามจะโหมเอาประตู ตีไข่แตกให้ได้นะครับและจังหวะนี้ภูริทัศน์ แม่เปิดปุ่มใส่ คิมดองจินครับก็เป็นใบแดงไดเรกโดยตรงเลยละครับ ไม่ใช่2เหลืองนะครับเป็นใบแดงโดยตรง บางกอกกลาสเหลือผู้เล่น10คนครับมิลานบูเบโรแตะไปทางฝั่งขวาแล้วพยายามจะตวัดกลับเข้ากลางให้กับมาริโอแต่ว่าบางกอกกลาสยังช่วยกันสกัดออกไปได้ ลูกเตะมุม ทศพลลาเทศเติมมาสูงครับ พยายามกดดันทีมบางกอกกลาส ให้มีข้อผิดพลาดบ้างแล้วบางกอกกลาส โมงเข้าไปนะครับแต่ว่าผู้ตัดสิน จับฟาวโมนิวะไปก่อนแล้วล่ะครับ แม่บางกอกกลาสอดได้ประตูขึ้นนำ3-0ลูก ครอสของทาง SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาริโอก็วันเล่ด้วยซ้ายข้ามคานไปอีกครั้งหนึ่งจากเคลตันซินวาครับแม่เบียดมาได้ดีครับเจษฎากรเหมแดงทำให้เคลตันยิงลำบากครับ ลูกจ่ายของมิลานบูบาโร นี่ฮะความไม่คุ้นเคยของสนามหญ้าเทียมครับแต่จังหวะแรกบอลมันไหลเร็วมากๆเลยอ้าวยังมีโอกาสได้ลุ้นครับปิยพลพานิชกุลเติมมาทางฝั่งซ้ายโอ้โหแล้วลูกมันผ่ามาถึงกสิเดชเวทยาวงศ์ครับไล่มาแล้วละครับในช่วงนาทีที่74ครับ นี่ฮะการทำชิ่งของมิลานบูบาโรแล้วก็ปิยพลพานิชกุลตัดสินใจแตะ แล้วก็ตวัดเข้ากลางมาเคลตันยิงจังหวะแรกติดเซฟแล้ว ลูกมันทะลักมาถึงกสิเดชเวทยาวงศ์ครับเพิ่งเป็นตัวสำรองลงสนามมาก็สามารถทำประตูได้ทันทีเลยละครับยังมีเวลายังมีโอกาสนะครับสำหรับลูกตีเสมอโอ้โหเนี่ยฮะอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ละครับ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับทีมดงจินไม่คุ้นเคยจ่ายบอลคืนหลังกวินครับแล้วบอลมันสั้นไป โอ้โหแล้วอิลิโจสกี้ตัดบอลมาได้แต่เจ้าตัวประมาทไปนิดหนึ่งฮะยิงไปชนเสาเลยยังไม่ได้ลูกที่3สำหรับบางกอกกลาส แต่สกอร์ทองเหลา ลองยิงไกลจากลูกตอกส้นของมาริโอยูรอฟสกี้ลูกบอลมันเดินทางไกลครับนริศพอมีเวลาในการมองเห็น มิลานบูโรอ้าวถูกทำฟาวล์ผู้ตัดสินไม่เป่าแล้วครับโอ้โหเจ้าตัวขึ้นนิดๆฮะ แม่ คิดว่าน่าจะได้ลูกฟาวล์จากจังหวะที่ถูกเข้าทางด้านหลังนะครับ ปิยพลพานิชกุลวางบอลไปทางฝั่งซ้ายครับมาริโอมงคืนมาให้กับวุฒิชัยทาทองยิงไปฉลับ มาแล้วก็ไปเข้ามือนฤทธวีกุล พยายามจะเอาประตูตีเสมอให้ได้แล้วครับแต่ว่าหลังก็ต้องเปิดอย่างที่เห็นนี่แหละครับยังดีที่กวินธรรมสัจจานันท์ยังคงโชว์ super save ครับ บล็อกลูกยิงของลาสลาฟไว้ได้สวยงามมากๆมาริโอยูรอฟสกี้ครับ ยิงด้วยขวาข้างไม่ถนัดแต่จังหวะมีก็ต้องรีบยิงแหละครับ เวลาเหลือน้อยแล้ว สุริยาสิงห์มุ้ยโยนมาตกมาถึงมิลานบูบาโรครับแตะด้วยขวาหักมาเข้าซ้ายแล้วยิงด้วยซ้ายเข้าข้างตาข่าย โอกาสลุ้นน่าจะสุดท้ายแล้วล่ะครับสำหรับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเคลตันซินวาพักอกแล้วพลิกตัววอลเล่ด้วยซ้ายไม่เข้าแล้วครับ แล้วก็เป็นทางฝั่งบางกอกกลาสครับที่ยังคงยิงมาติดตัว กวินธรรมสัจจานันท์แล้วก็จบเวลาการแข่งขัน เป็นบางกอกกลาส FC ครับที่เอาชนะทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ในฟุตบอล FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย 2-1 ครับ กิเลนผยองก็ตกรอบ ฟุตบอลถ้วยไปอีกหนึ่งถ้วยแล้วครับ ต้องไปมุ่งสมาธิในฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับที่ตามหลังบุรีรัมย์อยู่ 3 คะแนนนะฮะ เหลือเพียงแค่ถ้วยเดียวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามกันอย่างเต็มที่แล้วครับเพื่อที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกมาให้ได้3คะแนนไม่ไกลเกินไปนะครับโอกาสยังพอมีแต่ว่าห้ามสะดุดห้ามพลาด ต้องชนะในทุกๆเกมที่เหลืออยู่ ถ้าเกิดกิเลนผยองชนะทุกเกมแชมป์ก็อยู่ในมืออย่างแน่นอนแล้วครับเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้แล้วครับ สู้ๆครับขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ